สวัสดีครับทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมกลับบ้านเก่า Gaming นะครับ ตอนนี้เราอยู่กันกับ Harvest Town นะ แล้วก็ระบบที่กำลังเปลี่ยนไปนะครับในเวอร์ชันสองนะทุกคนนะ สิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือระบบ skill นะครับ เมื่อก่อนพอเราเล่นถึงอัพถึงปุ๊บ มันก็จะเพิ่มค่านั่นค่านี่ให้เราอัตโนมัติถูกไหมทุกคน เออแล้วก็จะให้ฉายาเรามานะครับ แต่ตอนนี้มันเปลี่ยนไปแล้วนะทุกคนนะ เวลาเราคลิกมาที่ อ๋อเวลาเรา level up ในแต่ละอย่างครับอ่ะอย่างสมมติผมตกปลาไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเลเวลตกปลาผมอัพใช่ไหมผมก็จะได้ skill point มาครับ เสร็จแล้วเราก็จะมาเลือกได้ครับ ทุกคนว่าเราจะเพิ่มอันไหนนะทุกคนนะ ก็จะแต่ละ skill ก็จะมีสามอันแบบนี้นะครับ เนี่ยอย่างฟาร์มก็จะมีสามอันเหมือนกันครับ แนะนำเลยนะทุกคนนะ ให้เพิ่มอันขวาก่อนครับ อันขวาคือเพิ่ม ดาวให้มันครับ เออ เพิ่มดาวให้มันครับ ก็คือสูงสุดคือเลเวลหกนะทุกคนนะ เราก็เพิ่มดาวให้มันเยอะๆก่อนครับ เสร็จแล้วก็ค่อยมาเพิ่มอันนี้นะทุกคนนะ อันนี้ก็คือเป็นโอกาสที่จะได้ของดีนะทุกคนนะ แล้วก็มีโอกาสที่จะได้เอ่อ double นะครับ ได้ได้เบิลอ่ะ เออ มีโอกาสได้เบิลนะครับ เวลาเราเก็บของเก็บอะไรเงี้ยนะทุกคนนะ อืม แล้วก็ตอนนี้เนี่ยระบบมันมีเอ่อเก็บได้ขยะด้วยนะทุกคนนะ อย่างสมมุติเราไปตี monster อย่างเงี้ย แทนที่มันจะ drop มาเป็น item drop จาก monster ใช่ไหมทุกคน เออ ได้หนังดีๆมา มันกลายเป็นได้หนังผุๆครับทุกคนครับ เออ เพราะฉะนั้นพอเราอัพดาวแล้วเนี่ยอย่าลืมอัพตัวนี้ด้วยนะครับ อันที่สองนะ ก็คืออัพให้มันของมันดีขึ้นนะครับ ทุกคนครับ แต่ว่าดูด้วยนะว่าอันไหนเป็นอันไหนนะครับ อย่างตอนนี้เก็บผักมันก็จะมีโอกาสได้ผักเน่าด้วยนะทุกคนนะ เออ ถ้าอัพอันที่สองนะครับ เห็นไหมก็จะมีโอกาสได้ ได้เบิ้ลเนาะ ส่วนตัดต้นไม้นะครับ ถ้าอัพอันนี้ก็คือได้เอ่อเพิ่มเพิ่มดาวให้พวกแมลงเนาะทุกคนเนาะ ส่วนอันนี้นะครับก็โอกาสได้ได้เบิ้ลนั่นแหละนะทุกคนนะ อืม ตกปลานะครับ ตกปลานะครับ อันนี้ จะช่วยเพิ่มให้สามารถจับกรงดักดักปลาจับนั่นจับนี่ได้ดีขึ้นครับ แล้วก็โอกาสที่ปลาเนี่ยจะออกลูกนะ เพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ๋อหมายถึงบ่อเลี้ยงปลาของเรานั่นเองนะทุกคนนะ เออ ต้องมาเพิ่มเลเวลตรงนี้ด้วยนะครับ เพื่อให้มันมีโอกาสในการออกลูกนะทุกคนนะ อืม นี่ครับ แล้วก็จะมีตรงนี้นะที่เราใช้เพิ่มดาวปลานะครับ แล้วพอเราเพิ่มตรงนี้นะจะไม่เหมือนเมื่อก่อนนะครับ ทุกคน ของที่อยู่ในตู้เราอะเมื่อก่อนมันมีแบบดาวม่วงใช่ไหมเราไปเก็บมาได้ดาวม่วง เก็บไปได้ดาวเหลืองมันก็จะอยู่แบบนั้นนะทุกคนนะ ตอนนี้นี่ดาวมันจะขึ้นกับอันนี้เลยครับ สมมุติว่าผมอัพไปถึงขั้นดาวม่วงนะ ปลาทุกตัวที่อยู่ในกล่องเรามันจะกลายเป็นดาวม่วงหมดเลยทุกคน เออ ตอนเนี้ยกล่องทีแรกกล่องจะไม่พอต้องแยกกล่องใช่ไหมดาวเหลืองดาวม่วงต้องแยกกล่องกัน ตอนนี้เอามารวมกันได้แล้วครับ เพราะว่า มันสามารถอัพดาวตรงนี้ให้มันเท่ากันหมดได้เลยนะทุกคนนะ อ่ะสมมุติอันนี้นะครับก็โอกาสได้คูณสองเหมือนกันนะครับ ขุดแร่นะทุกคนนะ ตี monster นะครับ ตี monster นะครับ อัพตรงนี้นี่เพิ่ม attack แล้วก็เพิ่ม crit rate นะ crit damage นะครับนะของการต่อสู้นะครับ เลี้ยงหมูนะครับ อัพตรงนี้ก็คูณสองเหมือนกันนะครับ เออ คูณสองเหมือนกัน แล้วก็เพิ่มราคาหมูด้วย pick up นะครับ pick up อัพตรงนี้นะครับ เพิ่ม เอ่อ คูณสองนั่นแหละ เสร็จแล้วก็ทำอาหารนะครับ ทำอาหารก็ อ๋อ ทำอาหารเร็วขึ้นนะครับ ทุกคน เออ ทำอาหารเร็วขึ้นครับ แล้วก็มีโอกาสที่ เอ่อ ฆ่า monster นะทุกคนนะ แล้วเลือดจะเด้งด้วยนะทุกคนนะ เอ้ย อันนี้เข้าท่าว่ะ เออ การทำอาหารนี่เพิ่ม skill ตรงนี้ได้ด้วยนะทุกคนนะ แต่เห็นไหมมันจะต้องปลดล็อกด้วยครับ ต้องมีเลเวลทำอาหารเลเวลยี่สิบหกด้วยนะ ถึงจะปลดล็อกมาถึงตรงนี้ได้ครับ อืม ส่วนอันแรกนี่ก็คือเพิ่ม เอ่อ เพิ่มหัวใจเพิ่มหลอดฟ้านั่นเองครับ เพิ่ม stamina เพิ่มหัวใจครับ อันนี้ถ้า skill point มันเหลือแบบนี้ก็เอามาอัพได้นะทุกคนนะ แต่นี่เดี๋ยวผมจะ เอ่อ ต้องคำนวณด้วยครับ ตอนนี้มันเลเวลยี่สิบห้าแล้วครับ เดี๋ยวพอเลเวลยี่สิบหกมันจะอัพได้ มันต้องใช้สองอัน เพราะฉะนั้นผมต้องมีติดตัวไว้หนึ่งครับ เพื่อมันจะได้สองนะทุกคน มันจะได้อัพเลเวลตรงนี้ได้นะ อ่า คำนวณให้ดีด้วยนะครับ อย่าอัพสุ่มสี่สุ่มห้านะ โอเค นี่ก็คือระบบ skill แบบใหม่ของเกมนี้นะทุกคนนะ อืม อย่าลืมเข้ามาอัพกันด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ เนี่ยสังเกตไหม ถึงแม้ว่าผมจะเลเวลเก้าสิบเก้านะทุกคนนะ แต่เลเวลแต่ละอย่างของผมไม่เต็มเลยนะ ตกปลายังไม่เต็มครับ ได้แค่สี่สิบหกนะทุกคนนะ แล้วก็ต่อสู้นี่ยังไม่เต็มอ่ะ เออ ผมเลเวลต่อสู้ไม่เต็มครับ ผมเพิ่งรู้ครับทุกคน ถึงแค่สี่สิบสองเองครับ อืม เลี้ยงหมูนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยครับ ตอนนี้นี่คือแบบเราคอกหมูมันแคบครับ ไม่ ไม่เคยเดินเข้าไปแล้วก็ไปคุยกับหมูเลยอ่ะ เออ ไม่ได้ปลูกหญ้าด้วย ไม่ได้ฟาร์มหญ้าด้วย pick up นี่ก็ใช้แต่น้อง <laughs> ให้เด็กไปเก็บตลอดเลยครับ ไม่ได้ไปเก็บเองครับ มันเลเวลมันเลยไม่ขึ้นนะ ส่วนทำอาหารนี่แน่นอนว่าทุกคนเลเวลทำอาหารน่าจะต่ำเหมือนกันครับ โอเค ไว้เจอกันครับ ไม่รู้ว่าผมคิดไปเองหรือเปล่านะ เวลามันเดินเร็วมากเลยอะ